อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มไกด์จากอายาโตะนะโจมตี1,900สวยครับอัตราคิสวยครับความแรงคิสวยครับ เลือดอยู่ในเกณฑ์20,000ครับโอเคผ่านฮะสวยมากเลยดาบใส่ Black Sword นะฮะปลดดาวไม่ได้ปลดพรสวรรค์เป็น30 10นะฮะ artifact ใส่เป็นเซต Gladiator โอเคอายาโตะเน้นเป็น off เป็นโจมตีอัตราคิแรงคิแล้วก็เลือดนะฮะแล้วก็ฟื้นฟูพลังงานประมาณนี้ดอกไม้มี off ไหนที่ยังไงบ้างฮะเลือดอัตราคิแรงคิผ่านครับขนนกเลือดอัตราคิโจมตีเปอร์เซ็นต์ความแรงคิผ่านฮะสวยมากเลยฮะนาฬิกาโจมตีอัตราคิอย่างเดียวเกลือครับเปลี่ยนใหม่นะฮะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ป้องกัน ไม่ได้ใช้โจมตีแต่ใช้เลือดแฟตก็ใช้ไปก่อนได้แต่ถ้าเกิดมีที่ดีกว่าก็เปลี่ยนนะครับ ผมชอบตรงที่อัตราคิมันเยอะ ถ้วยโบนัสน้ำความแรงคิฟื้นฟูเลือดแฟตก็ใช้ไปก่อนได้ถ้าเกิดเจอที่ดีกว่าก็เปลี่ยนนะครับก็อย่างเช่นมีโจมตีอัตราคิแรงคิเลือดอะไรเงี้ยแล้วหรือไม่ก็ฟื้นฟูนะฮะ หัวความแรงคิอัตราคิเลือดแฟตโจมตีฟื้นฟูหัวผ่านฮะ ก็ประมาณนี้ครับอาจจะแก้นิดหน่อยแต่โดยรวมแล้วถือว่าโอเคครับไม่ต้องแก้ก็ได้เพราะว่ามันใช้งานได้แล้วนะฮะโดยรวมถือว่าดี โอเคครับต่อไปไซโน่ฮะ ไซโน่นะครับโจมตี1,500อัตราคิสวยความแรงคิสวยฟื้นฟูค่อนข้างน้อย ulti ทันหรือเปล่าไม่รู้นะฮะชำนาญธาตุอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับที่เหลือก็ต้องถามว่าในปาร์ตี้มีตัวอะไรที่แบบสามารถเป็นแบตเตอรี่ดึงเกจดึง ulti ได้ไหม ทำให้ ulti สามารถมาทันนะครับเพราะว่า damage ของไซโน่หลักๆอยู่ที่ skill ulti นะครับถ้าไม่ ulti ก็ damage ก็ไม่ออกนะฮะเริ่มต้นนะฮะดอกไม้มี off อะไรบ้างไซโน่เป็นโจมตีอัตราคิแรงคิฟื้นฟูนะฮะดอกไม้ผ่านครับขนนกก็ให้พอใช้ได้แล้วกันถ้าเกิดเปลี่ยนใหม่ได้ก็ดีครับนาฬิกาโจมตีอัตราคิแรงคิก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ถ้าเกิดเปลี่ยนได้ก็ดีครับมันลงป้องกันเยอะไปหน่อยโบนัสไฟฟ้า ความแรงคิฟื้นฟูชำนาญธาตุให้ผ่านแล้วกันอันนี้สวยฮะถ้าเปลี่ยนเลือดเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์คงจะดีไม่ใช่น้อยแต่ว่าก็โอเคแล้วแหละ หัวความแรงคิโจมตีเปอร์เซ็นต์อัตราคิชำนาญธาตุโอเคครับผ่านฮะ เรียบร้อยครับไซโน่ก็ปรับแก้นิดหน่อยไปเพิ่มตรงส่วนของโจมตีแล้วก็ฟื้นฟูเพิ่มขึ้นชำนาญธาตุ3 off ก็ดันอยู่ประมาณ3 off คือดันโจมตีชำนาญธาตุกับฟื้นฟู แต่หลักๆอยากให้ดันฟื้นฟูก่อนเพราะว่าไซโน่ damage มันมาจาก skill ulti เป็นหลักนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ